คือเอาจริงๆเราเรากลัวว่าบอกแล้วจะถามอีกไงว่าใครอะ
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเรา
บอกบอกมาก็ใช่ว่าจะรู้จัก
เราอยากจะให้อยากจะให้เกียรติเขาอะด้วยการพูดถึงแล้วก็ขอบคุณใช่นะ
อืม เราก็ยังอยู่ในวัยที่พึงจะมี
ใช่แต่ก็แค่แบบว่าไม่อยากให้ไปสืบกันไม่รู้เดี๋ยวที่ทำงานเขาไปเมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่เราเราอะไม่สนอยู่แล้วเดี๋ยวก็กลับไปเล่นเกมใครจะไปรู้เรื่อง
ค่ะ
นึกออกปะพี่มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วไง
เคยเคยคิดไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเรามีความรักครั้งใหม่แล้วน้องคีตะเขาจะรู้สึกหรือว่าเขาเขาเคยมีการพูดอะไรแบบนี้กับคุณพ่อไหมคะ
ฮะ ไม่เลยครับครับแล้วก็
เราต้องขอ approve จากเขาไหมลูกลูกคนนี้ว่าไง
ไม่ได้ขอแบบด้วยวาจาตรงๆอืม
แต่เราดูอาการ แล้วเขาเคยมีอาการที่เขาไม่ผ่านไหม
หลังจากคุณแม่เขาอะมันก็มีไม่กี่ครั้งเองยิ่งถ้าเกิดพามาเจอลูกเนี่ยยิ่งน้อยลงไปอีกเพราะว่าเราก็คงจะต้องแบบสกรีนมาระดับหนึ่งแล้วล่ะแล้วเผอิญว่าเจอแล้วล่าสุดเขา happy กันเขารักกันเขาเอ็นดูกัน
ค่ะ
แล้วอย่างแบบในชีวิตเราแบบเวลามีปัญหาปรึกษาใคร
เพื่อนๆได้ไหมต้าเรต้าเร
ไม่ค่อย โอ้ยพวกนั้นจะไปเอาอะไรกับมันพี่ มันไม่ได้สาระอะไรเลย
ไม่ให้เครดิตเพื่อนเลยอุตส่าห์เปิดโอกาส
ไปถามมันเลยฮะพอมันรู้โลกก็รู้อีก พี่ไม่ต้องให้มันรู้อะไรมากหรอกพี่จริตมันไม่เหมือนกัน
อืม
คือเอาจริงๆเนี่ยอันนี้ให้เครดิตเลยนะ
อืม
อย่างเรเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยก็เป็นคนใจบุญนะเอาเป็นว่านักกีฬาคนหนึ่งในระดับชาติกันแล้วกัน
ค่ะ
เรเป็นคนแบบดูแลแล้วก็ ตั้งแต่แบบเอามาจากจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเรียนต่อที่กรุงเทพเรียนส่งค่าค่าเทอมค่าใช้จ่ายทุกๆเดือน
อืม
จนเรียนจบแล้วปัจจุบันนี้ติดทีมชาติไปแล้วก็เป็นคนใจบุญแต่ว่าเป็นคนไม่เข้าวัดเท่านั้นเองต้าเองก็ก็เป็นคนใจบุญคนหนึ่งเป็นคนใจดีจิตใจดีฮะแล้วจริตมันไม่เหมือนกันครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ใช
อ่ะไหนๆพูดถึงเพื่อนแล้วเพื่อนพูดถึงพุทธยังไงบ้างลองมาดูฮะ
่ เฮ้ย
ลีโอพุฒเนี่ยเรียกว่าเป็นเพื่อนที่มีความรู้ น่าเชื่อถือเป็นเหมือน Google ของผมได้นะฮะแม่งรู้ทุกเรื่องเลยครับแต่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะถูกผิดก็
เดี๋ยวแม่งหักหลังแน่
ไม่แน่ใจแต่อย่างน้อยเนี่ย ถามปุ๊บ ตอบได้ทุกอย่างครับไอ้พุฒไม่ค่อยปรึกษาเรื่องความรักกับผมเพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็นคนที่บริหารเรื่องนี้ได้ดีอย่างน้อยก็ดีกับผมแน่ๆคงไม่ต้องสอนจระเข้ว่ายน้ำมั้งผมว่าเนาะอยากจะฝากคุณลีโอครับเวลาคุณลีโอเนี่ย เต็มกราฟเนี่ยคุณลีโอก็ อย่าให้กราฟมัน ทะลุมากนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เพื่อนๆน่ะ จะดูแลคุณน่ะมันจะเหนื่อยนิดนึง คือผมก็ชอบเวลาคุณสนุกเต็มกราฟนะแต่คุณเหนื่อยครับ
เต็มกราฟคืออะไรครับแอลกอฮอล์ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเหรอครับ
เออคือเรื่องของเรื่องเนี่ยอ่าเล่าได้มามันก็มันก็เป็นการไปถ่ายทำรายการนี่แหละแล้วสถานที่ที่ไปเนี่ยมันก็เป็นเกาะ
อืม
เป็นเกาะ อ่ะเกาะพะงัน
อืม
อืม
เกาะพะงันอันมันก็คือก็ต้องไปถ่าย Half Moon Full Moon
อืมอืม
อ่า
Party
อืม
อ่าอ่า
แล้วบรรยากาศอะเวลาไปที่แบบนั้นอะ beat ของบรรยากาศมันก็คือ beat beat เกาะอะมันก็ chill อะแล้วมันก็เลยแบบเต็มกราฟแล้วแต่แต่มันก็ได้คอนเทนต์ไง
อืม
อ่าก็มีข้อดีอยู่บ้าง
อยากรู้ว่าเต็มกราฟเป็นยังไงก็ต้องไปดูนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูให้เร็วๆนี้รู้สึกรู้สึกจะจะออนเร็วๆนี้ลักษณะการคบหาของพวกเราเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ เจอกันในเวลางานแต่ว่าในชีวิตส่วนตัวจะแยกย้ายกันไปใช้นะ
อืม
อืม
เราจะไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆขนาดนั้นเพราะว่ารู้ลึกๆแล้วรู้ว่าถ้าเจอกันบ่อยเดี๋ยวทะเลาะกัน
อ๋อเหรอ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าแต่ละคนมันก็จะมีความที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะฮะ
อืม
เพราะงั้นเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันขบกันอะ
สิ่งสำคัญที่สุดที่เรารู้สึกว่าเนี่ยในตอนนี้ เราเป็นโฟกัสของชีวิต ในวันนี้ของพุฒคือเรื่องอะไร
หลักๆให้นึกเร็วๆเลยก็คือความสัมพันธ์ของเราในปัจจุบัน ลูก สุขภาพแค่นี้เลย
ความรักครั้งที่ผ่านๆมาสอนอะไรลีโอพุฒในวันนี้บ้างคะ
อย่าทำซ้ำ สอนสั้นๆแค่นั้นเลยฮะว่าอย่าทำซ้ำคืออะไรที่มันไม่ work ก็อย่าไปซ้ำรอยเดิมเท่านั้นเอง
ถ้ามีอะไรจะแนะนำลูกถ้าลูกมาขอคำแนะนำกับเรื่องของความรัก
ค่ะ
อืม
หรือกับเรื่องของชีวิต
ความรักในลักษณะที่ คิดฝันไปว่าอยากจะหาใครสักคนหนึ่งมานั่งข้างๆจังเลยหรืออะไรแบบเนี้ย มันมักจะไม่ work ความรักที่น่าจะ work ที่สุดก็คือความรักที่เริ่มจากการรักตัวเองให้เต็มซะก่อน แล้วพอมันเหลือแล้วค่อยไปหาใครสักคนหนึ่งมาร่วมกันแชร์สิ่งที่มันล้นออกมา
อืม
อืม
อีกคนหนึ่งก็ต้องเต็มเหมือนกันด้วยไม่ใช่ว่าจะมาเอาอย่างเดียวในความสัมพันธ์แบบนี้มันก็จะไม่มีใครทำงานหนักกว่าใครไม่มีใครต้องเหนื่อยแล้วก็ การกระทบกระทั่งมันก็จะน้อยแล้วก็จะ มีแต่ความ happy แต่อย่าไปคิดว่าจะไปหา Mister Right หรือ Missus Right มาเติมในสิ่งที่เราขาดไว้ สิ่งที่เราขาดเราต้องหาเองแล้วก็พยายามเติมเองมากกว่า